เอาละครับก็มาถึงกันสักทีนะครับกับสัปดาห์ที่3นะครับของฤดูกาลที่16นะครับผมภารกิจของโซเฟียนะครับผมภารกิจขึ้นมานะครับเป็นการค้นหาผู้ช่วยของโซเฟียนะครับเราต้องหาโซเฟียก่อนนะครับว่าโซเฟียอยู่ที่ไหนนะครับผมถ้าที่จำไม่ผิดนะครับน่าจะอยู่ที่ฝั่งนี้นะเพราะว่าโซเฟียมันจะเป็นเกี่ยวกับ เหมือนต้นไม้นะครับผมอยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม เหมือนเราจะคุยไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องหาโซเฟียก่อนนะว่าโซเฟียอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้เหรอ โอเคเหมือนเจอแล้วนะครับผมนี่โซเฟียอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ผู้ช่วยเขาอยู่ตรงนี้นะครับผมน่าจะต้องตามผู้ช่วยมานะครับไอ ผมขาวคนนี้นะ โอเคมีเพียงรักรบนะครับรักษาสูงส่งนะครับเท่าที่คู่ควรกับ หยดน้ำนะครับผม ค่าประสบการณ์ยังไม่เพียงพอนะครับเป้าหมายของเราคือท่านหญิงนะครับ มันยากเกินทุกครั้งนะครับที่จะพยายามที่ทำนะครับเหมือนจะทำการเล่นบทบาทนะครับผมก็คือทำการกำจัดซอมบี้อีกแล้วนะครับผมการเข้าร่วมการทดสอบแห่งโลหิตนะครับผมเราก็ต้องน่าจะทำการทดสอบตรงนี้นะครับผมเพื่อให้ได้และที่เป็นมิตรก่อนนะครับเผื่อเราจะมีภารกิจใหม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับว่ามีภารกิจว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ระดับของบูชานะครับก็คือแต้มเลือดของผมอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะครับน่าจะเล่นได้อยู่มั้ง โอเค มาเยอะมากเลยนะครับผมเราห้ามใกล้เลือดพวกนี้นะเพราะว่าถ้าเลือดพวกนี้มันโดนเรามันน่าจะติดลบนะครับผม เดี๋ยวผมต้องพยายามกำจัดมันออกให้หมดเลยจะเล่นสัก3ตาก่อนนะครับแล้วไปดูภารกิจก็ว่าภารกิจมันจะมีอะไรใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวต้องกำจัดมันให้หมดก่อนนะ โอเค ตอนนี้เลือดผมอยู่85นะดีหน่อยนะครับที่มีพลังพื้นชีวิตอีกรอบนะครับ ก็น่าจะไม่ตายถ้าสมมุติผมตายแล้วมันก็น่าจะเพิ่มไอ้นี่ขึ้นมาให้ใหม่นะ พยายามกำจัดพวกนี้ก่อนโอเคเติมเลือด โอเคเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เลือดผมยังได้อยู่แล้วก็ปืนผมก็ยังได้อยู่เดี๋ยวเอา อีกสักรอบนะครับ ใช้วุธระยะประชิดไม่ได้ ต้องใช้วุธระยะไกลอย่างเดียว โอเค บางคนกดออโต้เพื่อให้มันเล่นเองนะครับแต่ทำไมไม่รู้นะโทรศัพท์ผมมันบั๊กหรือเปล่า เครื่องผมมันบั๊กหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า ผมไม่สามารถกดออโต้ได้เลยนะครับ คือเราต้องเล่นเอาเองอ่ะมันเขียนว่าไม่สามารถดำเนินการได้ บางคนเขาบอกว่ากดออโต้แล้วก็เพื่อปั๊มยาเอา โอเคผมจะกำจัดโอ้โหมันมาเยอะมาก โอเคเล็กตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวโอเคเรียบร้อยอ่ะเติมยาเดี๋ยวเติมปืนก่อน ตอนนี้ผมต้องเปลี่ยนปืนนะครับเปลี่ยนเป็นปืนธรรมดาก่อนนะ โอเคเรียบร้อยไอ้ยาล่ะ ยาเอาให้ครบ20โอเคได้มารอบสุดท้ายกันนะครับ นี่ได้ไหม เพื่อมนุษยชาติโอเคตัวนี้18ตัวนะครับ โหมีแต่ตัวไอ้นี่ทั้งนั้นเลยอ่ะเหยียบเลือดไม่ได้ถ้าเหยียบเลือดติดลบเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมติดลบเลยโอเค เราต้องพยายามไอ้นี่นะครับผม เซฟกระสุนเราให้เยอะที่สุดนะ โอเค โอเคได้แล้วต้องพยายามให้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวหัวขาวช่วยนะครับผมพยายามอยู่ใกล้มันให้ได้มากนะครับอย่าห่างจากมันมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้อู้ โอ้ยตัวนี้ ต้องพยายามฟันมันก่อนนะไม่งั้นน่ะ มันจะทำให้เราติดนี่นะครับเลือดเราจะหยด โอเคพยายามอย่าไอ้นี่ ให้เพื่อนเรามาช่วย ที่เหลือไม่น่าจะเป็นไรนะครับผมมันน่าจะตีแรงแต่ว่า มันไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ โอเคเหมือนไอ้นี่ผมจะหมดเดี๋ยวเติม เลือดก่อนโอเคเฮ้ย เฮ้ยติด โอเค ต้องพยายามถอยห่างได้แล้วนะครับผมอุ้ยผ่านเรียบร้อย โอเคผ่านแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูภารกิจกันนะผมฟังสิ่งที่โซเฟียจะเล่านะครับโอเคตอนนี้น่าจะอยู่ที่นี่ไงผ่านระดับเป็นมิตรแล้วนะครับผมมันยังไม่ขึ้นไอตัวจุดสีเหลืองนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้คุยกับโซเฟียนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะไปคุยกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับโซเฟียพูดบ้าอะไรบ้าง โอเคเหมือน ฉันไว้ใจคุณมากกว่าคนอื่นนิดหน่อยผู้ขับไล่ที่อยู่ตรงประตูเป็นเพื่อนฉันเอง ไปที่ท่าเรือตามหาคนไปเรือเขาจะอยู่แถวประภาคาร โอเคเหมือนเราจะไปต้องไปที่ท่าเรือนะครับแล้วก็ไปที่ประภาคารนะไอตัวนี้หายไปยัง โอเคเหมือนจะไม่ได้อะไรนะครับผมตัวนี้ล่ะ โอเคตัวนี้มีภารกิจด้วยนะครับผม เดี๋ยวรับภารกิจไปก่อนแต่อย่าเพิ่งทำเดี๋ยวไปทำภารกิจของโซเฟียก่อนนะครับไปที่ท่าเรือกันนะครับ ที่เราหาคือไอ้ตัวนี้เปล่าซาลอนคนนี้เปล่าใช่ไหม โอเคน่าจะไม่ใช่นะครับผมน่าจะไม่ใช่ไอ้คนนี้เพราะว่ามันไม่มาตามเราเดี๋ยวเราจะมาดูที่ฝั่งนี้กันก่อน เพราะว่าผมจำได้ว่าแถวนี้มันมีเหมือนเป็น หอดูอะไรสักอย่างนะครับแถวนี้นี่ไงประภาคารตัวนี้เหรอ ใช่ไหมเฮ้ยนี่ไงใช่ไหมได้ยินว่าคุณตาหาฉันอยู่พาฉัน ไปที่ไหนเหรอนี่ไงไอ้หมอนี่หรือเปล่าเนี่ยคนหนุ่มสาวสองคน คนหนึ่งหญิงคนหนึ่งชาย ไม่ใช่เวลาที่เหมาะจะล่องเรือหาความโรแมนติกเท่าไหร่ แต่สถานการณ์เหมาะกับสถานที่เหมาะสมทางตะวันออก บอกพวกเขาว่าฉันจะพาไปนิวเอเดนพวกเขารู้ราคาอยู่แล้วไม่งั้นไม่ส่งคุณมาเจรจา บอกพวกเขาให้เตรียมค่าจ้างให้พร้อมแล้วฉันจะติดต่อไปเมื่อถึงเวลาออกเดินทางโอเคเหมือนเราต้องหาค่าจ้างที่เหมาะสมเอาไอ้นั่นไปไหนอะ โอเค น่าจะไม่มีภารกิจอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป ที่เขาวงกตก่อนนะครับ เพื่อรับแต้มก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปทำไอ้นี่กันนะครับผม โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมดูจากสภาพแล้วเราต้องทำภารกิจให้มากขึ้นนะครับ ที่ระดับ การเป็นที่เคารพนะครับ ครึ่งกลางระหว่างเป็นที่เคารพ ถ้าเราสมมติว่าเราถ้าผ่านเคารพแล้วมันน่าจะมีภารกิจใหม่ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวต้องไปทำภารกิจหาแต้มกันก่อนนะครับ เราสามารถทำภารกิจพวกนี้ก็ได้นะครับผมได้แต้มเหมือนกันนะ เพราะว่ามันขึ้น เท่าไหร่เนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นรูปอันนี้ใช่ไหมรูปป่าใช่ไหมเราน่าจะได้ 75ไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้เราน่าจะได้ 75 นะครับ น่าจะโอเคอยู่หรอก แล้วก็เราก็สามารถหาไอ้พวก อะไรไอ้พวกกาไอ้พวกครีมแล้วก็ไอ้พวกกล่องนะครับผมจากเขาวงกตนะครับ เอามาเติมใส่นี่เราก็สามารถได้ภารกิจความเป็นมิตรนะครับผม หรือเราจะมาทำตรงนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขอทำกันก่อนนะครับผมน่าจะใช้เวลาอีกสักพักนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม